บทที่ห้าสิบหก บทอวสาน ทำไม เราจึงไม่ไหว้ลาคุณจุฑารัตน์ นี่เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นกับวรุณยุพา เมื่อเดินผ่านคอตั้งลงบันไดมาแล้ว เธอนึกตำหนิติเตียนตัวเองว่าจุฑารัตน์เป็นภรรยาของอนุจิต นรราชภักดี โดยเฉพาะอนุจิตเคยมีอัธยาศัยไมตรีดีต่อเธอเสมอ ทำไมเราจึงไม่ไหว้จุฑารัตน์เมียเขา การไหว้ไม่ทำให้ใครขาดทุน และพรุ่งนี้เราก็จะอำลาจากทุกคนไป ไม่ควรที่จะสร้างศัตรูไว้เบื้องหลัง แต่ก็มานึกได้ เมื่อทุกอย่างสายไปเสียแล้ว จุฑารัตน์ก็แสดงกิริยาเหมือนจะกินเลือดกินเนื้อเธอ เลยตามเลย วรุณยุพานึกปลอบใจตัวเองเมื่อเดินลงไปในครัวเพื่ออำลาเยปิ่น แม่ครัวซึ่งแกไม่มีเวลาจะไปส่งเธอได้ในวันพรุ่งนี้ พอพนมมือไหว้ เยปิ่นก็เข้ามากอด น้ำตาไหลซึม ขอให้ไปดีนะแม่นะ ขอให้แม่เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป ถ้ายายไม่ตายเสียก่อน ยายจะคอยเอาใจไว้ต้อนรับเวลาหนูกลับมา อย่าลืมยายเสียล่ะ จ้ะ ยาย ไม่มีวันที่ฉันจะลืมเนื้อเค็มของยายได้ ยายไม่มีปัญญาจะหาของอะไรอะไรให้หนูเป็นที่ระลึก เพราะยายจน ซับน้ำตาด้วยชายเสื้อ ไม่ต้องหรอกยาย ฉันต่างหากจะให้ยาย นี่ เธอเอาซองใส่เงินสามร้อยบาทที่ขอมาจากมารดายัดใส่ในมือหญิงชรา ที่เคยมีแก่ใจเอื้อเฟื้อแก่เธอตลอดมา นี่ของหนูให้ยายไว้ซื้อเสื้อผ้าห่มใช้ในเวลาหน้าหนาว เวลายายห่มผ้านอนจะได้คิดถึงหนูยังไงล่ะ เยปิ่นเปิดซองที่ไม่ได้ผนึกดู เห็นธนบัตรใบแดงๆไม่ต้องนับแกเบิกตากว้าง ยายควรจะให้หนูแต่หนูกลับให้ยาย ให้ทำไม แม่คุณ เธอจ้ายายมีพระคุณกับหนูมากตั้งแต่มาอยู่หนูก็ได้ยายคอยช่วยดูแลตักเตือน เงินนี่ยังน้อยกว่าพระคุณของยายซะอีก เอาไว้เมื่อหนูเรียนจบกลับมาหางานทำ มีเงินเดือนแล้วหนูจะให้ยายทุกเดือน หนูกราบลาละจ้ะยาย เจริญเจริญเถิดแม่คุณขอให้แม่เรียนจบกลับมาหายายนะ อนาคตเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอน วรุณยุพาเคยคิดเหมือนกันว่าเมื่อเธอเรียนจบกลับมาในอีกสองสามปีข้างหน้าทุกอย่างอาจเปลี่ยนแปลงไปหมดไม่ว่าจะเป็นบ้านพวงแข หรือว่าผู้คนที่อาศัยอยู่ในบ้านนี้คนแก่คนเฒ่าก็จะล่วงหล่นไป เธอเองก็คงจะไม่ได้มาอยู่ที่นี่ เหมือนที่เคยอยู่มาแล้ว วลีคิดการไกลเช่นเดียวกับคุณหญิง หล่อนมอบเงินจำนวนหนึ่งมาสำหรับลูกสาวแจกจ่ายแก่สมัครพรรคพวกที่เคยอยู่ใกล้ชิดกัน และวรุณยุพาก็ทำตามมารดาแนะนำ ยายปิ่นได้มากกว่าเพื่อนนอกนั้นได้คนละร้อยบาททั่วทุกคนจนกระทั่งแผนกับเมียแม่ชุ่มและเด็กหญิงแจ๋ว อำลาทุกคนเสร็จแล้วคุณหญิงนรราชภักดีเป็นคนสุดท้ายที่วรุณยุพาเข้าไปกราบแทบเท้าอำลาท่าน ว่าจะไม่ร้องไห้แต่ไม่ทราบว่าน้ำตาไหลออกมาได้อย่างไร ท่านเองก็เสียงเครือขณะอบรมสั่งสอนว่า จงตั้งหน้าตั้งตาเล่าเรียนอย่าเห็นแก่สนุกสนานเที่ยวเตร่ เราต้องนึกว่าเรามีบุญได้ไปศึกษาเล่าเรียนถึงต่างประเทศ ในเมื่อมีเด็กรุ่นรุ่นเราอีกหลายคน ไม่มีเงินไม่มีที่เรียนและไม่มีผู้อุปการะส่งเสีย เกี่ยวกับความประพฤติกิริยาวาจาก็เช่นเดียวกัน แต่ก่อนเรานึกจะว่าใครแผงฤทธิ์กับใคร เราก็ทำได้เพราะถือว่าเราไม่มีพ่อไม่มีแม่ เราเป็นลูกใครเราก็ไม่รู้แต่เดี๋ยวนี้เรามีพ่อมีแม่เป็นผู้มีฐานะดีมีเกียรติทั้งคู่ ฉะนั้นถ้านึกจะทำอะไรก็ตาม ที่ตามใจเรามากเกินไป จงยับยั้งชั่งใจ คิดถึงแม่คิดถึงพ่อไว้เสมอ ท่านหยุดนิดหนึ่งเอื้อมมือไปหยิบกล่องสีแดงๆที่นำมาวางเตรียมไว้ส่งให้ นี่เป็นของขวัญที่ฉันให้เธอไว้เป็นที่ระลึก เป็นของตอบแทนที่เธอได้ช่วยปรนนิบัติรับใช้ฉันด้วยดีตลอดมา สองปีน่ะมันเร็วหรอกเราจะได้พบปะกันอีกในวันข้างหน้าวรุณยุพาก้มลงกราบแทบเท้าท่าน อีกครั้งก่อนรับกล่องนั้นมาถือไว้ น้ำตาซึมพูดอะไรไม่ออกอยากจะพูดถึงพระคุณของท่าน ที่ท่วมทนถ้าท่านไม่ตัดสินใจรับเธอไว้อุปการะในวันนั้นเธออาจจะกลายเป็นเหยื่อของพวกมารสังคมก็ ไปก็ได้ ท่านเป็นผู้พลิกชีวิตของเธอจากเด็กรับใช้บ้านนอกขึ้นมาเป็นนักเรียนนักศึกษาวิชาชีพ ท่านให้ที่นอนที่กินแล้วยังจะรับเป็นบุตรบุญธรรมจดทะเบียนให้ใช้นามสกุลนรราชภักดีอีก ตายแล้วเกิดใหม่จะหาผู้ที่มีใจกรุณาเมตตาต่อสัตว์ผู้ยากเช่นนี้ก็คงหาไม่ ไปเถอะ เจริญเจริญสวัสดีมีชัยพรุ่งนี้ฉันกับน้าแววจะไปส่งเธอที่สนามบิน วรุณยุภาออกจากบ้านพวงแขไป ด้วยความอาลัย เหลียวมองดูบ้าน ใจสะท้อน บ้านที่เคยให้ความสุขความปลอดภัยแม้จะเป็นความสุขลุ่มๆดอนๆแต่ตลอดชีวิตเธอก็คงไม่สามารถจะลืมบ้านพวงแขนี้ได้ เปิดดูของในกล่องที่คุณหญิงพวงแขให้ ขณะเมื่ออยู่ในรถตาเบิกกว้างที่เห็นว่า เป็นไส้ เป็นสร้อยไข่มุกสองสายควบ มุกสีชมพูระเรื่อระเรื่อ เธอไม่เคยคิดว่าจะได้รับของราคาแพงมากเช่นนี้ และดูเข้าชุดกันดีกับแหวนและเข็มกลัด ทั้งหมดเป็นของมีราคามาก และถึงบ้านมารดาที่เธอจะต้องค้างที่นี่อีกหนึ่งคืนก่อนจะออกเดินทาง พบว่า บิดาทั้งสองคือนเรศและปลัดวัลลภมาคอยอยู่แล้วเพื่อรอรับประทานอาหารเย็นด้วยกันที่นี่พร้อมหน้าเป็นครั้งสุดท้ายก่อนอำลาจากผืนแผ่นดินไทย วัลลภดูแช่มชื่นทั้งสุขภาพและใจคอวรีชวนให้เขามาอยู่บ้านเดียวกับหล่อนมีเรือนหลังเล็กอยู่ที่ริมบ่อน้ำหลังบ้านซึ่งเป็นเรือนพักผ่อนวรียกให้วัลลภอยู่ซึ่งเขารับปากว่าจะอพยพมาในเมื่อคำสั่งตกลงอนุญาตให้เขาลาออกจากราชการได้ส่วนนเรศจะหางานให้เขาทำ ในบริษัทที่เขากับเพื่อนชาวสิงคโปร์จะมาลงทุนเงินเดือนดีทำให้วัลลภมีความสุขขึ้น ทั้งหมดรับประทานอาหารพร้อมหน้ากันสนทนาปราศัยสั่งเสียกันตามธรรมเนียม วัลลภขอตัวไปก่อนเหลือแต่นเรศ ซึ่งอ้อยอิ่งอยู่ เขาดื่มมากกว่าธรรมดาอ้างว่าเป็นการดื่มส่งลูกสาววรุณยุภาทีแรกก็นั่งอยู่ด้วย หนักๆเข้าเธอขอตัวลาไปนอนเพราะพรุ่งนี้จะเดินทางกระเป๋ายังจัดไม่เสร็จทิ้งให้พ่อและแม่นั่งมองตากันอยู่ในห้องรับแขกแต่ลำพัง วลีเป็นผู้เดินออกไป ยังลานเฉลียงที่ค่อนข้างมืดก่อน หลังจากเปิดเครื่องรับวิทยุเพลงไพเราะทิ้งไว้เบาๆ อากาศข้างนอกเย็นสบายสาวใช้ทุกคนไปรวมกันในครัวเพื่อรับประทานอาหารนเรศเติมวิสกี้บรั่นดี และเวอร์มุชอย่างละส่วนลงในแก้วของเขาแล้วถือเดิน ตามออกไปบ้าง มือหนึ่งถือแก้วเหล้า อีกมือใช้โอบวลีไว้ พูดเบาๆว่า ลูกไปแล้วนะ คุณคงเขาเหงามากนะวรี ฉันเห็นใจคุณ เป็นครั้งแรกที่เขาเจรจาอ่อนหวานปราศจากการประชดประชัน ฟังแล้วเยือกเย็นไปทั่วทั้งกายเหมือนครั้งหนึ่งที่ปีนัง ค่ะคงจะเป็นบ้างแต่จะทำอย่างไรได้ นี่ลูกต้องไปศึกษาเล่าเรียนเพื่อความก้าวหน้าที่จริงดิฉันให้ความสุขแก่ลูกได้น้อยไปด้วยซ้ำ แม่ลูกมารู้จักกันพบกันไม่ทันไรก็ต้องจากกันไปอีกวลีสะอื้นน้ำตาไหล ตั้งสองปีกว่าถึงจะได้กลับ นเรศโอบหล่อนเข้ามาชิดกับอกปากพึมพำว่า จริงของคุณ เราให้ความสุขแก่ลูกยังไม่มากพอ มีอะไรที่เราจะให้แกอีกได้ไหมคุณลองนึกดู เงินก็ให้ไปเต็มที่แล้วเท่าที่จะเอาติดตัวไปได้เสื้อผ้าคุณก็จัดให้ครบแล้วไม่ใช่หรือ ถ้าขาดเหลืออะไรจะได้จัดหาให้ลูกทัน วลีเผลอตัวไปชั่วขณะซบกับอกนเรศผู้เป็นบิดาของลูกนาน มีความสุข ทั้งสะอึกสะอื้นร้องไห้ปนกันแต่ทันทีที่เขาก้มลงจูบหล่อน วรีก็ได้สติ ผลักอกของเขาไปให้ห่าง ทุกอย่างมีครบแล้วค่ะ เหลือเฟือคุณไม่ต้องห่วงคุณยังไม่กลับบ้านเหรอคะดึกแล้วและดูเหมือนจะดื่มมากเสียด้วย คืนนี้อย่าไล่เลยนะคุณ ขอทีเพื่อเห็นแก่ลูก ลูกจะไปพรุ่งนี้แล้วคุณไม่คิดบ้างหรอกหรือลูกคงจะต้องการเห็นพ่อและแม่ มีความสุขอยู่ด้วยกันใกล้ๆ อย่างเมื่อสักอึดใจที่แล้วมานี้ มันทำให้นึกถึงสมัยที่เราอยู่ด้วยกันใหม่ๆที่ปีนัง จริง วันนี้ฉันรู้สึกว่าจะดื่มมากไปหน่อย เขาชูแล้วแก้วเหล้าขึ้นดู หมดแก้วนี้พอเสียที บอกกับตัวเอง ฉันควรจะเมาเพราะรู้สึกว่าตัวได้ทำหน้าที่พ่อกับเขาอย่างสมบูรณ์ ดื่มให้แก่ตัวเองไงล่ะ ยกขึ้นดื่มหมดแก้วถามวรีว่า ลูกเคยพูดอะไรกับคุณบ้างไหมเรื่องของพวกเราเนอะหรือ เรื่องของพวกเรา หืมวรี วรีน้ำตาซึมเช็ดเสียด้วยผ้าเช็ดหน้าผืนน้อย ทำไมลูกจะไม่พูด หล่อนบอกเขาเสียงสั่น ลูกบอกกับฉันว่าลูกต้องการเห็นพ่อกับแม่ปรองดองกัน เหมือนพ่อแม่เขาทั้งหลาย ลูกจะมีความสุขมากกว่าที่อยู่เป็นหลายร้อยเท่าแต่ฉันก็ให้เหตุผลว่า แม่ทำเช่นนั้นไม่ได้ เราทำไม่ได้ใช่ไหมคะนเรศ นเรศอึ้งไปนานเขาหมุนแก้วเหล้าเล่นก่อนจะตอบว่า ถ้าเราจะทำจริงๆมันก็ทำได้ ทั้งหมดมันอยู่ที่ใจ คุณเองไม่ต้องการให้เป็นเช่นนั้นต่างหาก ฉันจะสนิทสนมกับคุณได้อย่างไรในเมื่อคุณมีเมียที่ถูกต้องตามกฎหมายอยู่ทั้งคน ผู้ชายแล้วก็อย่างนี้เองคุณต้องการให้ฉันเป็นเมียน้อยเขางั้นหรือ ทั้งๆที่ฉันควรจะเป็นเมียหลวงเมินเสียเถอะบ้านของฉัน บ้าน ของฉันมีเงินของฉันก็มี ไม่ต้องง้อคุณ ตามใจถ้าคุณคิดว่าบ้านเงินทำให้คุณมีความสุข มีความอบอุ่นพอแล้วใครจะไปบังคับใจคุณได้ เมินเสียเถอะฉันก็ไม่อ้อนวอนคุณเหมือนกัน แน่ละสิคุณมีเมียนี่ วรีเถียงเสียงสั่น ไปทีเดียวไปหาเมียของคุณ นเรศหมุนตัวกลับเดินเข้าไปในห้องนั่งเล่นกระแทกแก้วเหล้าไว้ที่บาร์อย่างแรง พลุนพลันออกจากบ้านไปทันที วรีทรุดตัวลงนั่งทันที ชาน วรีทรุดตัวลงนั่งที่ชานลานเฉลียงร้องไห้กระซิกกระซิกอยู่แต่ลำพัง จนกระทั่งเวลาผ่านไปนานมากสาวใช้ขึ้นมาปิดประตูหน้าต่างหล่อนจึงผุดลุกเดินขึ้นไปข้างบนจะเคาะประตูแต่แล้วชะงัก ลูกจึงเห็นรอยน้ำตาของแม่ อย่าเลยอย่าดีกว่า หากห้ามใจ แล้วเดินไปห้องนอนของหล่อน โดยหารู้ไม่ว่าวรุณยุพาเองก็นอนไม่หลับลืมตาดูเพดานห้องอยู่เหมือนกัน เพราะความตื่นเต้นความอาลัยสับสนกันไปหมดเธอถามตัวเองว่า นี่เราวรุณยุพาจะได้ไปเรียนนอกจริงๆหรือ เราฝันไปหรือเปล่า พรุ่งนี้ก็กำลังจะขึ้นเครื่องบินแล้วนี่นา เราไม่ได้ฝัน ลุกขึ้นมาดูกระเป๋าเดินทาง ดูดราฟจำนวนเงินที่บิดาจัดให้ ดูเครื่องประดับมุกทั้งชุดที่ได้รับมาจากบ้านพวงแข ซึ่งตั้งใจจะประดับติดตัวไปในวันเดินทาง วางของไว้แล้วกลับมานอน พยายามหลับตาจะข่มให้หลับ แต่ไม่สามารถหลับลงได้ สมองบังคับให้นึกไปถึงความยากเข็ญ ใจบังคับ บังคับให้นึกไปถึงความยากเข็ญใจที่ได้ประสบมาแต่กาลก่อน ลูกไม่มีพ่อไม่มีแม่ คุณปลัดกับเมียเอามาเลี้ยงไว้ตั้งแต่แบบเบาะให้เรียกพ่อเรียกแม่ ตอนแรกเธอก็สบายดีพอสมควร คุณแม่ยุพาเลี้ยงเธออย่างลูกในไส้จริงๆ มาตอนหลังนี่จากฐานะลูกบุญธรรม ลดระดับลงมาเป็นอีรุน คนรับใช้จิปาถะ ตักน้ำ เลี้ยงเด็ก ไปตลาด ถูบ้าน เสื้อผ้าแทบจะไม่มีปิดกาย แถมถูกส่งไปเป็นเด็กคนใช้อยู่บ้านนายอำเภออีก ประสบการณ์ที่ผ่านมามันทำให้จิตใจของเธอกร้าวกระด้าง ตามที่คุณหญิงพวงแข ท่านกรุณาตักเตือนและให้โอวาท มีส่วนต้องซาบซึ้งถึงใจเป็นอย่างยิ่ง เด็กที่ไม่รู้ว่าใครเป็นพ่อเป็นแม่ ก็มักจะเป็นเช่นนี้ ทั้งมีปมด้อยและน้อยใจ ที่บ้านพวงแข วันแรกที่เธอได้ย่างเข้าไปอยู่ ชีวิตได้เริ่มเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีงาม ก้าวหน้าขึ้นเป็นลำดับ วรุณยุพา นึกถึงคุณนายราตรี ซึ่งหลบหน้าหลบตา ไม่ได้ไปที่บ้านพวงแขอีก คิดถึงนางชุ่ม ซึ่งมีส่วนช่วยให้เธอพยายามจะเอาชนะ เพื่อจะให้เรียก เพื่อจะให้แกเรียกเธอว่าคุณให้จงได้ หน้าอย่างนี้นะหรือจะมาแทนคุณสบาย การสบประมาทบางครั้งทำให้ <coughs> การสบประมาทบางครั้งทำให้พยายามทำความดี มีส่วนให้ก้าวหน้าไปข้างหน้ามากกว่าถอยหลัง ในที่สุดก่อนที่จะหลับลงได้สำหรับคืนวันสุดท้ายที่จะได้นอนบนที่นอนอันอ่อนนุ่ม ในบ้านของมารดาบังเกิดเกล้าของเธอ ณ ประเทศไทย วรุณยุพาเด็กรับใช้งานจากบ้านลพบุรี ก็มิได้ลืมที่จะหวนคิดไปถึง เหตุการณ์วันถูกพายุบนเกาะเล็กๆแห่งหนึ่งที่พัทยา เธอได้หลบฝนอยู่ใกล้ชิดกับชายคนหนึ่งเป็นครั้งแรกในชีวิต เขาไม่ใช่ญาติพี่น้องอันสนิทของเธอ ฉะนั้นการได้ใกล้ชิด การได้รับความเอาใจใส่ดูแลจากคนต่างเพศ ซึ่งเกิดมาไม่เคยได้รับความอ่อนหวาน สุภาพเช่นนี้มาก่อน ทำให้ความ ทำให้ความไม่เดียงสากระเจิดกระเจิงผ่านไป มีความฝัน ความคิดอ่านที่ประหลาดทั้งอบอุ่นซาบซึ้ง และทั้งหวาดหวั่นพรั่นกลัวเข้ามาแทนที่ ณ ท่าอากาศยานดอนเมือง วันรุ่งขึ้น คุณหญิงพวงแขและบริวารพากันนั่งรถโฟล์กตู้ที่วรีขอยืมให้ไปจนเต็ม แถมยังมีหม่อมเอม ซึ่งกรุณามีแก่ใจไปส่งวรุณยุพากับเขาด้วย นเรศ วัลลภ และเจ้าหน้าที่ของบริษัทที่จัดการจองที่นั่งบนเรือบินไปถึงก่อนเป็นรายแรก เพื่อสอบถามกำหนดเวลาเครื่องบินจะเลื่อนตำแหน่งหรือไม่ ฉะนั้นเมื่อวรีกับบุตรสาวไปถึง นเรศก็เข้ามารายงาน หน้าตาไม่สู้จะแจ่มใสนักว่า เวลาเดิมไม่เลื่อน และหันไปทักทายบุตรสาว ซึ่งเข้ามากราบที่อกว่า วันนี้ลูกสาวพ่อสวยงามเป็นพิเศษ วรุณยุพาอยู่ในชุดเดินทางไหมสีเทาเข้ม รองเท้ากระเป๋าสีเทาอ่อน ซึ่งแน่ละวรีจัดการให้ลูกสาวอย่างหมดจดงดงาม จากฝีมืออันประณีตของช่างที่มีชื่อเสียง ผู้ที่เคยแต่งตัวเรียบๆ บางครั้งมอซอจนเจนตา ครั้นมาได้รับการตกแต่งประดับประดาเข้า ย่อมงดงามสะดุดตาเป็นธรรมดา เธอสวมสร้อยคอไข่มุกสองสายควบ กลัดเข็มกลัดทองคำประดับมุกที่ใต้บ่าซ้าย ตรงปกเสื้อคลุมชั้นนอก นิ้วนางสวมแหวนไข่มุกเรือนทองคำขาว แลดูเด่นเป็นสง่าอย่างประหลาด เมื่อถูกบิดาทักว่าสวยงามเป็นพิเศษ วรุณยุพาตอบอย่างอายๆว่า ต้องยกให้เป็นความกรุณาของคุณแม่จัดให้ทั้งนั้น หนูน่ะไม่เป็นประสาเลย พ่อนัดช่างภาพเข้ามาด้วย เดี๋ยวจะให้เขาถ่ายรูปหนูยืนกับพ่อแม่สามสี่คน เขาบอกมาทางวรีและวัลลภ โดยเฉพาะวรี หล่อนทำหน้าเจื่อนๆชอบกล และก็ขอให้คุณหญิงท่านถ่ายรูปร่วมกับพวกเราเป็นเกียรติด้วย ท่านมาแล้วนั่น หนูไปกราบท่านไป วรีสะกิดเตือนวรุณยุพาเมื่อเห็นคณะคุณหญิงเดินมาแต่ไกล คุณหญิงพวงแขนรราชภักดี มองดูหญิงสาวที่เดินเข้ามาทำความเคารพท่านอย่างภาคภูมิใจ เหมือนผู้ใหญ่ทุกท่านที่อุปการะเด็กกำพร้าที่ยากจน ภาคภูมิเมื่อเห็นเด็กคนนั้นเจริญก้าวหน้าเป็นทางที่ดีสมกับที่ท่านลงทุนลงแรง อุปการะมา ถึงกับหันมาปรารภกับหม่อมเอมและนางแววผู้ติดตามว่า เห็นไหมคะหม่อม น้าแวว วรุณยุพาของฉันสวยน้อยอยู่เมื่อไหร่ หม่อมเอมนางแววเห็นพ้องด้วย เฉพาะหม่อมนำพวงมาลัยมาสวมให้ และสมัครพรรคพวกคนรับใช้ด้วยกัน เข้าหุ้นจัดซื้อช่อแคทริยาสีขาวบริสุทธิ์นำมาสำหรับกลัดติดติดเสื้อ ซึ่งเมื่อกลัดติดแล้วสีขาวของแคทริยาดอกนั้นเข้ากับไส้สร้อยไข่มุกประดับคอเพิ่มความงามจนสามารถให้ผู้ที่ได้พบเห็น มองผ่านแล้วต้องมองพิศอีกครั้งเพื่อให้อิ่มตา ทุกอย่างได้เป็นไปอย่างเรียบร้อยท่ามกลางความวุ่นวายโกลาหล ของท่าอากาศยาน มีพวกผู้ใหญ่ที่ทำงานธนาคารคุ้นเคยกับวรีมาส่งอีกสองท่านทำให้พวงมาลัยที่คอมากขึ้น แต่มองหาไม่พบอีกคนหนึ่งซึ่งเธอต้องการจะเห็นหน้าเขาเป็นครั้งสุดท้าย ใจ ของผู้ที่กำลังจะจากไปเศร้าและยิ่งมากขึ้น เมื่อนาทีสุดท้ายใกล้เข้ามา มีเสียงประกาศให้ผู้โดยสารสายการบินที่จะไปออสเตรเลียไปรับหนังสือเดินทางได้ วรุณยุพาใจหายวูบรีบกราบลาคุณหญิงพวงแขเป็นคนแรกท่านให้ศีลให้พร จนทำให้เธอร้องไห้ ที่ประตูทางเข้าไปในบริเวณที่ห่วงห้าม โดยให้เข้าได้เฉพาะผู้ที่จะโดยสารไป วรุณยุพาหยุดขบกรามนเรศที่อก หยุดวรุณยุพาหยุดซบ กราบนเรศที่อกเขาลูบหลังลูกสาวเบาๆกล่าวว่า ตั้งใจเล่าเรียนนะลูกนะ จะได้กลับมาหาพ่อเร็วๆส่วนวรีนั้นน้ำหูน้ำตาไหลเลยทีเดียว กอดลูกไว้แน่น โทรเลขถึงแม่นะลูกทันทีที่ไปถึง หล่อนบอกด้วยกิริยาอาการของแม่ลูกคู่นี้ทำให้คนใจอ่อนหลายคนน้ำตาซึม เสียงใครคนหนึ่งร้องเบาๆว่า แน่คุณจิตเพิ่งมา ทำให้วรุณยุพาละจากอกแม่เช็ดน้ำตา อนุจิตนรราชภักดีจริงๆ เขาเดินตรงเข้ามาบอกว่า แหมเกือบไม่ทัน วรุณยุพายิ้ม ยกมือไหว้ ขอบพระคุณค่ะที่กรุณามาส่ง อนุจิตรับไหว้ เขาบอกว่า เราคงจะได้พบกันอีกในสองสามปีข้างหน้า วรุณยุพารวบพวงมาลัยออกจากคอ ตั้งใจจะส่งให้แจ๋วจรูนศรี ซึ่งยืนอยู่ใกล้ๆ แต่อนุจิตช่วยรับไว้ให้ เธอมองดูทุกคนเป็นการจากลา น้ำตาไหลพราก หักใจ หันหลัง เดินเข้าไปในห้องกระจกนั้น และได้เห็นเธออีกครั้ง ก็เมื่อเธอนั่งรถผ่านไปขึ้นเครื่องบิน วรุณยุพาโบกมืออำลา หน้าตายังแดงก่ำ เห็นได้ชัด ทุกคนที่มาส่ง รอจับตาดูเครื่องบินลำนั้น เคลื่อนเข้าไปสู่รันเวย์ จนกระทั่งทะยานเหินขึ้นสู่ฟากฟ้า เสียงกระหึ่มดังก้องไปทั่ว ลาก่อนจนกว่าจะได้พบกันอีก แม่และพ่อบังเกิดเกล้า มีความรู้สึกตื้นตัน แกมปีติยินดี ที่ได้มีโอกาสทำหน้าที่พ่อแม่อย่างสมบูรณ์ คุณหญิงพวงแขนรราชภักดี ปีติยินดียิ่งกว่าคนอื่น ที่ท่านดูคนไม่ผิด ใครจะคิดว่าเด็กสาวรุ่น ขมุกขมอม โกโรโกโส จากลพบุรีคนนั้น จะกลายเป็นวรุณยุพา ธรรมวิทูล จากลพบุรี ผู้มีฉายาว่า ลูกศิษย์ศาลเจ้าพ่อพระกาฬ เหินฟ้าไปสู่ดินแดนของจิงโจ้ เพื่อการก้าวหน้าในอนาคต ลาก่อน เราคงจะได้พบกันอีก จบบริบูรณ์